เออจะเยอะ นะ ไป ไป ไป
ใครปีนหนู
บิดบิดรีสุเต
ใครล่ะชื่ออะไร ใครปีนหนู
ชื่อบิ ปลีปลา
โปลีโปล่า
ปุยเจ้าปุยา
<laughs> เอาขี่ไปขี่ไปเปลี่ยนรองเท้ามา
แม่ดูเนินสามเนินสิ
โอเค น้องลีถอยแม่หน่อยให้น้องไปก่อน
หนูจะโดดไม่ได้
ไม่ต้องกระโดดลูกขี่ให้ได้ก่อนยังไม่ต้องกระโดด
หนูจะโดดไม่ได้
<laughs> อ่าไปเลยขี่ไปเปลี่ยนรองเท้ามา
หนูจะโดดไม่ได้เนินที่สองมันใกล้เกินไปหนูจะโดดหนูจะโดดแบบหน้าได้แต่
อ่าแล้วแต่หนูเลย เออเธอไปไปไปขี่ไปจ๋าจ๋า
แม่ หนูจะโดดแบบหนูจะโดดแบบไม่ หนูจะโดดแบบไม่น่าจะหนูจะโดดแบบยืนอะหนูจะโดดแบบยืนได้แต่หนูไม่กล้ากระโดดตอนนี้นะ
อ่า
อืม
เธอไป ไปไปไปเปลี่ยนมาไปเปลี่ยนมาไปเปลี่ยนรองเท้ามาขี่ไปจอด
แทนหนูต้องปู
ขี่ไปจอดหน้าประตูนะ อ่ะไปเลยลูก
นะ
ไป
นะ ชี
ไปเถอะ พี่พี่น้องไปก่อน อ่ะเธอขี่เลยลูกขี่เลยขี่ขี่เลยลูกขี่เลย ถีบเลยลูกถีบ
ใส่มาดิสิแม่
อะไร
ใส่ แกสิ
ทำไมหนูไม่ถีบไปเลยล่ะลูก
ที่ว่ายังไปโยด้วย
ยงด้วย
เตด้วยออกเวียออกเวียอยู่ต้นเนี้ย
เธอจะให้แม่ทำอะไรคะ ให้แม่ทำอะไร
ไม่ใส่รองเท้าแต่ตัวนี้ไม่เอาแต่เตรียมมาติดตัวนะ
เอาจักรยานมาเก็บ อ่ะ ให้แม่ใส่รองเท้าเอาจักรยานมาเก็บ จักรยานขวางเขาไว้ อ่ะเข็นมาเก็บ เข็นมาลูกเข็นมา จ้า
ไม่ได้แข่งนะแค่ซ้อมซ้อมแบบ
เธอให้แม่เปลี่ยนรองเท้าให้ใช่ไหมคะ ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรหรอก
ใช่ค่ะมาเรื่อยๆนะ
แม่แม่ค่าดีซีแล้วสินะ แม่ครับ รอบนี้หนูไม่ได้แข่งนะหนูซ้อมไปแข่งพรุ่งนี้วันนี้คือสมมติว่ามันเป็นวันศุกร์
แล้วแต่หนูเธอ จอดที่เดิมเหมือนเธอต้องออกแรง
หนูไม่ว่าหนูเลยใช้ไฟ
หนูทำไงเวลาหนูกินอ่ะหนูยกไม่ไหวอ่ะทำให้แม่ดูหน่อยสิ ไหนทำให้ดูหน่อยกินยังไงเวลายกไม่ไหวอ่ะ แป๊บนึงครับ อ่ะ อึ๊บ โอ้ย <laughs> ยกไม่ไหวใช้ฟันกัดไว้ก่อนอ่ะเหรอ โอ้โห
ว่าจะไว้ให้ตัวตัวก็เยอะเลย
หรอ แล้วหนูไม่กลัวฟันหลุดเหรอคะ
ไม่กลัวหรอก
อ๋อ
ไม่กลัวหรอกมันหนูเคยไฟอยู่แล้วใช่ไหม
เฮ้ย หนูเคยฟันหลุดแล้วเหรอ
ใช่
เฮ้ย <laughs> ฟันหลุดได้กี่ซี่ละ หนูมาทำอะไรหลังบ้านวันนี้
ไม่ได้จะเรีย
โอเค ไปทำให้ดูเลยนะคะ
สาธิต ครับ
<laughs> ไปเริ่มฝั่งนู้นมาใหม่ อ่ะ เข็นไป เข็นไป
โบ
มาเลยลูก
โบ
ถีบไปเลย
โบ
อ่ะ ปล่อยตัวแล้วถีบไปเลยลูก
ไปตัว
ไปเลย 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 ถีบเลยลูก ถีบ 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 รถไหลแล้วถีบสิลูก มันจะได้ไม่จอด เออ ไปเลย ถูก ถูก มา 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 แรงแรง เก่งมาก เอเธอร์ ว้าว สุดยอด สุดยอด อึ๊บ อึ๊บ <laughs>